สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับเนาะมาจัดการกับเกมบักสาวถ้ำครับผมสาวกระท่อมนั่นเองลุยครับผม2,000ไปเลยครับผม ลองลุ้นดูหน่อยผู้ชมนะหุยหลายวันแล้วผมไม่ได้แตะสล็อตเลยผู้ชมนะก็มีธุระนิดหน่อยครับผม 2-3 วันไม่ได้ลงคลิปสล็อตเลยนะ ลองดูหน่อยครับผมจะเชิกเชิกเชิบเชิบไหม เชิกหนึ่งครับผมสวย3-2มา เฮ้ย combo เดียวเงี้ยครับผมไม่ต่อเนื่องสวย48ไหลไปเพื่อนไหลไปเพื่อนสวย ไหลไปเพื่อนตูมโอ้ยดอกนี้ 1,000ครับผมสวย พอได้เสียวหน่อยผู้ชมนะ หลายวันเลยไม่ได้แตะสล็อตผู้ชม ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมไหม1,120ครับผมโอเคเหลือ8รอบ น่าจะได้ทุนคืนอยู่นะผู้ชมนะตอนนี้ก็ตีขึ้นมาได้ที่ 1,100 แล้วขาดอยู่900ครับผม เรียบร้อยว้าวอ่ะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้โหแม่งฟรี8รอบ ก็เกินไปนะครับเนาะโอ้โหเอาดอกเดียว96โอ้ยยังวะเอา รางวัลรวมผมได้มา 1,200 เล่นต้องเล่นสูตรเดิมในเมื่อซื้อไม่ได้ก็ต้องไล่ bet เองจบไปครับผม bet 100จัดครับผม30รอบเอา โอ้โหถ้าซื้อไม่ไหวก็ไม่ต้องซื้อครับผมนะครับเนาะถ้าซื้อไม่แตกผู้ชมนะแม่งก็จะไม่แตกอยู่อย่างนั้นเลยผู้ชมนะ จนกว่ามันจะแตกก็หมดไปหลายบาทแล้วผู้ชมนะ เชิกสวยครับผม120เชิกอีกดิ โอ้โหเกือบไปว่ะ60สวยงาม ขอแค่กำไรพอผู้ชมมาตูม2ตูมนี้โอ้ยเรียบร้อย 1,000 สวย เอามีแบบ ยังมีลุ้นอยู่ผู้ชมนะยังมีช็อตผวาอยู่ เชิก30 5ครับผมมาดิ สวย40ไว้เกิด โอ้โห300สวย เอาดิ 1,800ยังขาดทุนอยู่คุณผู้ชมนะโอ้ยเรียบร้อยเอาดูดิว่าการเข้า bet 100มันจะได้เท่าไหร่คุณผู้ชมคิดง่ายๆสมมุติว่าเราซื้อไป 7,500 เนี่ยดูดิจะแตกถึง 7,500 ไหม ถ้าเกิดแตกไม่ถึง 7,500 แสดงว่าเกมนี้ช่วงนี้อย่าพึ่งซื้อครับผม ที่รู้ๆมันต้องมีกำไรแล้วแหละคุณผู้ชมนะแต่ไม่รู้มันจะถึง 7,500 ไหม ไม่รู้มัน 7,500 หรือมัน 5,000 นะคุณผู้ชมนะ น่าจะ 5,000 หรือเปล่า ถ้าเกิน 5,000 ไปก็ถือว่าโอเคอยู่นะ900สวย โอ้ยขาด scatter ตัวเดียว มา700สวยงาม มาดิเคแถวแรกโอ้โหเคแถวสอง ไม่เข้าอ่ะไม่งั้นเต็มจออ่ะคุณผู้ชม โอ้โหมีไหวว่ะ โอ้ถ้าซื้อนี่ยับนะคุณผู้ชมนะเพราะว่า bet เอาเองดีกว่านะยังพอได้ลุ้นอยู่มันก็แตกไปเรื่อยๆไม่ต้องเอาเป็นก้อนแล้วก็ไปเสี่ยงคุณผู้ชมนะได้มา 4,500 ครับผมสวย ใส่ต่อครับผมตูม120สวย โอ้โหคิดว่าโดน แม่ง bet หนักแม่งเลยคุณผู้ชม bet 400แม่งเลยมาดิ160มาอีกหน่อย มาอีกหน่อย 1,600สวย เอาพอได้ลุ้นพอได้ลุ้น เอาดิเอาดิสักดอกขอดอกเดียวพอนะเน้นเน้นดอกเดียวพอนะหนีเลยคุณผู้ชมนะ800วายมาวายมา เรียบร้อย1,400สวยอีกหน่อย300สวยอีกหน่อยดิโอ้ย เอา80สักหน่อยสักหน่อยคุณผู้ชม สักหน่อยแล้วกัน1,300สวยขึ้น 7,000นะคุณผู้ชม800สวย มาดิ1,400เอาดิ เอาพอครับผม พอดีกว่าครับผมนะสะดุ้งแค่นี้พอดีกว่าคุณผู้ชมนะจอบร้อยครับผมแต่ก็ถ้าเกิดว่าขึ้นผิดจังหวะคุณผู้ชมนะเสี่ยงมากบางทีแม่งดูดยาวเป็น10รอบเลยนะแต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคคุณผู้ชมนะก็ถือว่ามันมีช็อตที่ว่าพอจะได้อยู่ขึ้น bet ปุ๊บมาปั๊บก็รอดตัวไปครับผม ก็ได้แล้วก็หนีครับผมนะครับเนาะก็กำไรเยอะอยู่เหมือนกันนะทุนผมมี 2,500 ตอนนี้ก็อยู่ 9,200 ผู้ชมหนีดีกว่าครับผมนะครับเนาะสำหรับยูฟ่าโบอิ้ง168ผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปนะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ